สวัสดีค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ มีลมแรงแล้วก็พายุ เช้านี้ก็เลยจะมาสำรวจว่าต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มสำรวจจากพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ซึ่งมีความกว้างแค่1เมตรนะคะ ซึ่งมันบ้านเราแคบมากๆเลย ก็เลยต้องจับต้นไม้แขวนให้หมดนะคะ ก็ช่วยประหยัดพื้นที่แล้วก็ช่วยให้มีพื้นที่แขวนต้นไม้ได้เยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือต้นปะการังนะคะ มีทั้งแบบใบเขียวกับ ต้นปะการังด่างสายรุ้งนะคะ ตรงนี้โดนแดด 100% แต่เมื่อคืนได้น้ำฝนก็ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถัดมาก็เป็น ก้ามปูหลุดค่ะ ตอนนี้เป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ ต้นนี้ก็คือโฮย่าใบเหรียญนะคะ กำลังแตกใบ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นฮัวย่าหัวใจใบด่างนะคะ มีใบใหม่ ใบใหม่นี่ด่างแบบ ด่าง 100% เลยค่ะ คู่นี้ด่าง 100% เลยค่ะ กำลังแตกนะคะ อันนี้เป็นกล้วยไม้นะคะ แต่ไม่ทราบชื่อว่าเป็นชื่อพันธุ์อะไรนะคะ ดอกนี้ออกมา2เดือนแล้วค่ะ ยังไม่ร่วงเลยนะคะ น่ารักมากๆ ถ้าเพื่อนๆรู้ชื่อพันธุ์ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วดอกก็อยู่นานมาก 2เดือนแล้วยังไม่ร่วงเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโฮย่าแมงมุมค่ะ โฮย่าแมงมุมนะคะ ได้น้ำฝนแตกกิ่งยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ยังเป็นโฮย่าอยู่นะคะ อันนี้เป็น โฮย่าด่างชมพูค่ะ ตอนนี้ก็มีใบสีชมพูแตกออกมาหลายหลายใบอยู่นะคะ น่ารักค่ะ น่ารักมาก สวยมากเลย อันนี้เป็น กล้วยไม้พันหวายนะคะ ดอกออกไปแล้วค่ะ อันนี้ดอกไม่ทนเท่าต้นสีชมพูนะคะ แต่ก็อยู่ไปได้เป็นเดือนนะคะ อันนี้ก็คือ พลูด่างค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ราชินีหินอ่อนนะคะ สวยค่ะ ใบสวยมากเลย ถัดมาก็เป็นพลูด่างเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นพลูทองค่ะ พลูทองก็แตกกิ่งนะคะ เลื้อยลงมาสวยค่ะ ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นเฟิร์นนะคะ มีอยู่ 3 ชนิด อันนี้เป็นเฟิร์นกนกนารีนะคะ ไม่รู้ว่าโคนเขา จะเป็นแห้งๆเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เวลาเขาแตกใบเขาไม่ตายนะคะ เขาจะแตกใบห้อยลงมานะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็คือเฟิร์นราชาค่ะ เราใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางค่ะ ไม่รู้ใส่เยอะไปหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็เติบโตดีนะคะ อันนี้ก็คือ เฟิร์นก้านดำค่ะ ต้นนี้ตอนแรกๆคิดว่าจะตายนะคะ ที่ซื้อมา แต่ว่าพอเราเอามาไว้ที่ร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันค่ะ ก็แตกใบสวยมากค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ เฟิร์นก้านดำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนด้านล่างนะคะ เริ่มต้นจากฟิโลมรกตเขียวนะคะ แล้วก็ กุหลาบหินใบด่างค่ะ ออกดอกไปแล้ว แล้วเราก็ตัดดอกออกนะคะ แล้วก็มี Scindapsus Silver Lady แอบอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราเอามาพักฟื้นค่ะ แล้วก็ ลิ้นมังกรนะคะ พอดีเขาอยู่ในกระถางก็เลยต้นไม่ใหญ่แล้วก็แตกออกมาเยอะเลยค่ะ อันนี้คือคล้าโมเสกนะคะ เลี้ยงยากเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ตายนะคะชอบชื้นแล้วก็รดน้ำก็อย่าให้แฉะนะคะ คล้าโมเสก อันนี้ก็เป็นพลูราชินีหินอ่อนที่เราเอามาเพาะชำไว้นะคะ อันนี้เป็น ไมแกนส์นะคะ ฟิโลเดนดรอนไมแกนหรือว่าพลูสนิมค่ะ ต้นนี้ก็ นำมาขยายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ถัดมานี่ก็คือ เศรษฐีเงินหนาค่ะ เศรษฐีเงินหนาเป็นพวกแอนโทเรียมชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ พลูระเบิดหรือว่าพลูปีกนกค่ะ ต้นนี้ชำมาจากต้นแม่นะคะ ใบกำลังสวยเลยค่ะ เขาก็มีใบเหลืองนะคะ คือใบส่วนใหญ่จะเป็นใบที่แก่ ใบเขาก็จะเริ่มเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ พอใบที่อายุ ผ่านไปนานๆ ก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็ ทิ้งใบไปนะคะ แล้วก็พลูใบเงินค่ะ พลูใบเงินต้นนี้ขยายพันธุ์ไปแล้วเยอะมากนะคะ แตกกิ่งออกมาเราก็เอาไปปักชำนะคะ ถัดมานี่ก็เป็น หน้าวัวใบหัวใจลาย แต่อันนี้เป็น คาลิเนเวียมนะคะ เป็นพันธุ์แบบใบยาว เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อันนี้เป็น คริสตอลินัมค่ะ เป็นพันธุ์คริสตอลินัมนะคะ ถ้าเป็นคาริโนเวียมจะเป็นหัวใจกลมๆนะคะ อยู่ในบ้าน แต่ต้นนี้เป็นคริสตอลินัมนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ในบ้านแล้วเรารู้สึกว่าเขาจะมีโรคใบเยอะ เราก็เลยเอาออกมาข้างนอกนะคะ พอเอาออกมาข้างนอกแบบว่าให้โดนอากาศบ้าง โดนแบบลมโดนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ดีขึ้น อันนี้คือใบใหม่นะคะ อันนี้คือใบเดิมที่อยู่ในบ้าน เราก็เลยตัดตรงส่วนที่เขาเป็นโรคออกไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีใบใหม่แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่กำลังแทงขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งวัสดุปลูกของต้นนี้ไม่ใช้ดินเลยนะคะ เราจะใช้กาบมะพร้าวสับหยาบผสมกับหินภูเขาไฟหรือเม็ดดินเผาป๊อปเปอร์นะคะ ไม่ใช้ดินเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ ตรงแอบอยู่ต้นนี้คือเฟิร์นใบเงินค่ะ ต้นเล็กๆน่ารักนะคะ ก็ชอบร่มเหมือนกัน ชอบร่มชอบชื้นนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็คือ ฟิโล มรกตด่างนะคะ ที่กำลังฮิตมากเลยคือใบเขาจะขาดเพราะว่าโดนพายุนะคะ โดนพายุแล้วล้มนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ ตัดกิ่งขยายพันธุ์มาจากต้นแม่นะคะ ต้นแม่คือต้นนี้ค่ะ มีเพื่อนๆทักมาขอซื้อกันเยอะแยะเลยนะคะ <laughs> สำหรับฟิโลมรกตด่างต้นนี้นะคะ หรือว่า Burro Marks Variegated นะคะ แต่จะบอกว่าเราไม่ได้ขายต้นไม้นะคะ แล้วก็ไม่ได้แบ่งขาย ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งขยายพันธุ์ แล้วก็ ให้กับเพื่อนๆ คนที่อยู่ใน กลุ่มเดียวกันที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เขาก็มาขอแบ่งอันนั้นอะ เราก็ขายไปนะคะ เพราะว่าไม่ส่งไปรษณีย์ เพราะว่าใบเขาบอบบางมากนะคะ เป็นต้นไม้ที่ใบบอบบางแล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะไป ขายหรือว่าไปส่งไปรษณีย์ไปแพ็คของอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีทักมาขอซื้อเยอะแยะเลย <laughs> แต่จะขอบอกตรงนี้ว่าไม่ได้ขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องมารับเองค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากได้ต้องมารับเองนะคะ อันนี้คือต้นแม่ที่ปลูกมานานแล้วนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วก็คือต้นนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกไปเยอะมาก เพราะว่าเนี่ยค่ะ พอโดนพายุนะคะ กิ่งก็จะเริ่ม โอนไปเอ็นมา ซึ่งเราก็จะคอยตัดกิ่งที่เขาแยกออกมาเรื่อยๆ แล้วก็เอามาขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆมารับไปค่ะ ไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะคะ ถัดมาก็คือ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่เราขยายพันธุ์ ซึ่งทำคลิปคราวที่แล้วเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ของพลูลงยานะคะ ตอนนี้ โอ้ ลมแรงมากเลยค่ะ ดูนะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ โอ้ ยังได้อยู่ค่ะ ยังได้อยู่ ยังรีวิวต้นไม้ไม่จบ อันนี้คือพลูลงยานะคะ ที่เอามาขยายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นเฟิร์นอีกต้นหนึ่งค่ะ พอดีเขาขึ้นเองนะคะ ก็เลยจับมาใส่กระถางซะเลย สวยดีนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ชื่อค่ะ เดี๋ยวจะไปหาชื่อมาบอกนะคะ ว่าเฟิร์นต้นนี้คือเฟิร์นอะไร ถัดมานี่ก็เป็นต้นก้ามกุ้งนะคะ ก้ามกุ้งที่ไม่ใช่ขนนะคะ เป็นก้ามกุ้งธรรมดาก็คือเป็นฟิโลเดนดรอนเพดาตัมนะคะ ต้นนี้เราก็ใส่กระถางเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้เลื้อยเกาะเลื้อยขึ้นไป กับ แท่งทางมะพร้าวนี่นะคะ ใบเขาก็จะแบบ แตกแขนงไปเรื่อยๆนะคะ ต้องการพื้นที่มากๆเลยนะคะ ใครที่จะเลี้ยงต้องมีพื้นที่ให้เขานะคะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น พลูฉีกด่างนะคะ ต้นนี้เป็น Epipremnum Pinnatum Variegated นะคะ พลูฉีกใบด่างค่ะ ต้นนี้ไปขอตัดยอดมาจาก พี่ที่รู้จักกันนะคะ เขาเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ขอตัดยอด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คือเราใช้ ขวดน้ำเกลือ พอดีแมวที่บ้านเนี่ยต้องให้น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าเขาแก่มากแล้ว เราก็เลยเอาขวดน้ำเกลือเนี่ยค่ะ มา เป็นน้ำหยดนะคะ ทำเป็นน้ำหยดให้กับต้น ด่างต้นนี้นะคะ พลูฉีกนะคะ น้ำก็จะหยด แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกในกระถางนะคะ ต้นนี้ คือให้เขาห้อยกับแท่งมะพร้าวนี่แหละ ห้อยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นต้นไม้ที่เราไปขอแบ่งมานะคะ พอขอแบ่งมา ก็ เอามาชำในน้ำจนเกิดรากนะคะ รากก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะคะ เป็นรากที่ ชำในน้ำแล้วเกิดราก แล้วทีนี้พอรากเขาออกเยอะเราก็เอามาเกาะกับแท่งมะพร้าวเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องมีความชื้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ผลแล้วแหละ เพราะว่ามันมีรากใหม่นี่นะคะ เนี่ยรากใหม่ตรงนี้ ติดกับมะพร้าวแล้วนะคะ ก็เลยต้องใช้น้ำหยด เพื่อให้แท่งมะพร้าวเนี่ยมีน้ำชุ่มชื่นตลอดเวลานะคะ ชุ่มชื้น มีน้ำชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ สวยนะคะ เป็นพลูฉีกด่างที่ใบสวยมากเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวพอเขาแตกนะคะ แตกเขาก็จะเลื้อยพันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะคะ เวลาที่เราไม่ได้อยู่บ้านนานๆ เราก็มีน้ำที่จะหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้ชุ่มชื้นได้ตลอดเวลานะคะ ส่วนต้นข้างล่างนี่ก็คือเสน่ห์จันแดงค่ะ น้ำจาก แท่งมะพร้าวของต้นอีพีด่างเนี่ยเขาก็จะ หยดลงมานะคะ เราก็เลยเอาต้น เสน่ห์จันแดงต้นนี้มารองรับน้ำไว้นะคะ เพราะว่าเสน่ห์จันแดงเนี่ยก็ชอบความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำด้วยค่ะ ค่ะหลังจากพายุเมื่อคืนนะคะ เช้านี้ก็มาสำรวจต้นไม้มีล้มไปบ้าง มีใบไม้ กองเยอะแยะเลยนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาก็ต้องมาเก็บกวาดนะคะ แต่ว่าก็เต็มใจทำค่ะ เป็นความสุขเพราะว่าชอบปลูกต้นไม้ ชอบเลี้ยงต้นไม้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงต้นไม้เหมือนกันก็ลองมาแชร์กันนะคะว่าพายุ หรือว่าลมฝนที่เกิดขึ้นจะเข้าช่วงหน้าฝนเนี่ยมีวิธีการดูแลต้นไม้ยังไงนะคะ เขียนมาคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์กันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ